สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Unbox amaran Tag นะคะ เป็นไมโครโฟน wireless สินค้าใหม่ล่าสุดของ amaran นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีถึง สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ทั้ง ยู เอส บี ซี แล้วก็ Lightning วันนี้นะคะที่เราเลือกมาก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับ Lightning นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ และสำหรับเสียงที่ทุกคนได้ยินในคลิปนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัว amaran Tag นะคะ ที่ติดอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ รุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ด้านในนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับเจ้าตัวไมโครโฟน amaran Tag สีขาวนะคะ เขาก็จะมาอยู่ในกล่องเคสชาร์จแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวที่มินิมอลสวยมากๆเลย ด้านหน้านะคะ เขาก็จะขึ้นสถานะแบตเตอรี่แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีตัวรับสัญญาณนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวส่งสัญญาณนะคะ สองตัว ตัวเคสชาร์จของเขานะคะ สามารถชาร์จได้ถึงสองรอบเลยนะคะ ส่วนตัวด้านหลังของเคสชาร์จเขาจะมีตัว ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จเข้าไปในเคสนะคะ กล่องด้านในเขาจะมีคู่มือมาให้ แล้วเขาก็จะมีตัวถุงผ้าเป็นหูรูดแบบนี้ สามารถเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดได้ในนี้เลย อะไรวะเนี่ย อุปกรณ์ด้านในเขาก็จะมีสายเชื่อมต่อกับกล้อง สามจุดห้า นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ซี นะคะ ที่เอาไว้ชาร์จกับตัวเคส รกมากเลยตอนนี้ แล้วก็มีตัว windscreen นะคะ มาให้สองอัน สำหรับเวลาที่เราไปพื้นที่ที่มีลมนะคะ ก็จะสามารถช่วยกันลมเข้าไปในไมโครโฟนได้ แล้วก็เขาก็จะให้เป็นตัวคลิปหนีบแบบนี้มาให้สามอันนะคะ เป็นคลิปแม่เหล็กกับหนีบกับปกเสื้อ เขาจะสามารถติดเข้ากับตัวไมโครโฟนได้เลย แล้วก็หลังไมโครโฟนเขาจะมีเป็นตัวแม่เหล็กกระดุมแบบนี้มาให้ด้วย สามารถถอดติดกับเสื้อได้เลยแบบนี้ ส่วนตัวคลิปเขาก็จะติดแบบนี้ได้เลย แต่จริงๆแล้วนะคะ การใช้คลิปก็คือถ้าเอาตัวกระดุมออกเนี่ย มันก็จะติดได้ดีกว่า แบบนี้ มาดูในส่วนของตัวรับนะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีตัวช่องเสียบ สามจุดห้า เพื่อต่อเชื่อมต่อเข้ากับกล้องตัวนี้ เวลาที่เราใช้กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถมอนิเตอร์ได้ด้วยเลย ส่วนด้านข้างเขาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ซี ชาร์จไปใช้ไปได้ด้วยนะคะ สำหรับการใช้งานเจ้าตัว amaran Tag ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบ ยู เอส บี ซี นะคะ ก็คือสามารถเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้ได้กับ Android แล้วก็ iOS รุ่นใหม่ๆที่เป็น Type C แล้ว มันก็จะขึ้นว่ามีไมโครโฟนเข้ามาแบบนี้นะคะ พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยเราก็มากดเปิดที่ไมโครโฟน ก็จะขึ้นเป็นตัวเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว หลังจากที่เปิดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นสถานะของไมโครโฟนว่าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ สามารถปรับความดังระดับเสียงได้ถึงสามระดับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ เขาจะสามารถปรับลดเสียงน้อยได้ถึงสามระดับแบบนี้เลย เวลาที่เราไปถ่ายข้างนอกหรือว่าแบบว่าผู้คนเยอะๆอะไรแบบนี้เนี่ย ตัวนี้จะช่วยลดเสียงรบกวนได้ดี ส่วนสเปคเต็มๆนะคะ หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปกันออกมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ สามารถรอติดตามกันได้เลยสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย